ค่ะอลิซกำลังกลับบ้านแล้วค่ะพอดีว่ามาทานข้าวกับพวกเพื่อนเพื่อนินเทอร์นะคะค่ะเจอกันค่ะอลิซอ้าวฟลุกเธอจะติดรถเราไปลงที่ไหนไหมคือถ้าเธอจะพูดเรื่องพี่ปันอนะ เราไม่ต้องพูดนะเรารู้แล้วเปล่าเราจะพูดเรื่องเราเรื่องอะไรอะ่ะอลิสเราชอบเธอนะชอบมากๆเราไม่เคยคิดเลยว่า<ม>ชีวิตนี้เราจะชอบใครได้มากขนาดนี้เออฟุกเธอพูดเรื่องอะไรอะ่ะเรารู้ว่าถ้าเราพูดไปมันอาจจะทำให้อะไรแย่ลง แต่ถ้าเราไม่ได้พูดเราคงอึดอัดไปจนตายเราก็รู้แหละว่าเธอไม่ได้ชอบเราหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่เราได้รู้จักกันนะ เราไม่ลบกวนอเรียลซาขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ